คนอ่านหนังสือคือผู้ฉลาดทันคนเหมือนมีทรัพย์มากล้น ใครจะปล้นหรือจี้ไม่ได้ อย่ามัวลังเล ทำตัวเสเพลทำไม รีบอ่านหนังสือเร็วไว จะทำให้พบสิ่งดีงาม
ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านครับ เข้าสู่บรรยากาศการจัดกิจกรรมของนางิ้วยาสันครับ ป้ายข้างหลัง ถ้าเข้ามาในนางิ้วยาสันก็จะพบป้ายครับ เชิญชวนเด็กๆนะครับ เรื่องของการอ่านหนังสือครับ นางิ้วยาสันนะครับ ผมขอเสนอ นวัตกรรมแห่งการอ่านนะครับ ด้วยห้องเรียนที่ สิบหก ก้าวตามฝันชวนกันอ่าน ผ่านหนึ่งร้อยหนังสือดีนะครับ
เจ้านอนเดินทางไปบนหน้ากระดาษและและเล่มเล่มโดยไม่มีรอยขาดพลัดหลงลงไปในโลกที่ประหลาดอย่างตั้งใจ ตั้งใจ เจ้านอนในใจจะไม่ได้ไว้วายเพราะรักเรื่องราวนานาบนกระดาษดิ่งลึกลงไปนานวันจนไม่อาจไม่อาจถอนถอนใจจากถ้อยคำโลกของนอนบางตัวก็กลายเป็นผีเสื้อแห่งป่าหนังสือปลูกดอกไม้ภาษาด้วยมือตนเองบางตัวก็ยังรื่นรมสั่งสมปัญญาตนเองเป็นนอนหนังสือด้วยความครื้นเครงเฮ้เฮ้บางตัวก็สุขสน ไปตนตามเสียงเพลง แกะรอยความจริงความฝัน ทำมันเป็นบทเพลง ความรู้ความจริงความลวงความฝันใฝ่ ความรักความงามความหมายอันยิ่งใหญ่ ถูกซ่อนระหว่างบรรทัดสักเท่าไหร่ เจ้าอ่านมัน หามัน อย่างตั้งใจ โลกของนอนบางตัวก็กลายเป็นผีเสื้อแห่งป่าหนังสือปลูกดอกไม้ภาษาด้วยมือตนเอง บางตัวก็ยังรื่นรม สั่งสมปัญญาตนเองเป็นนอนหนังสือด้วยความครื้นเครง บางตัวก็สุขสน ไต่ตนตามเสียงเพลง แกะรอยความจริงความฝัน แล้วทำมันเป็นบทเพลง ยาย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  โลกของนอนบางตัวก็กลายเป็นผีเสื้อแห่งป่าหนังสือปลูกดอกไม้ภาษาด้วยมือตนเอง บางตัวก็ยังรื่นรม สั่งสมปัญญาตนเองเป็นนอนหนังสือด้วยความครื้นเครง
ครับผมพงษ์พิพัฒน์ พัฒนพันธ์นะครับ จากกลุ่มปีศาจหนังสือโรงเรียนนางิ้ววิทยาสรรค์นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านคณะกรรมการมาชมผลงานหลังจากที่พวกเราได้อ่านหนังสือ แล้วก็ได้นำ เอ่อภาพปกบนหนังสือมาสร้างงานศิลปะนะครับ ต่อไปนี้เชิญท่านคณะกรรมการได้ชมผลงานของเราครับ ครับนี่คือผลงานของพวกเรานะครับเอ่อมากกว่า เจ็ดสิบ ชิ้นนะครับ วันนี้ เอ่อจะยกตัวอย่างสัก สองสาม ผลงานนะครับ นี่คือ จากหนังสือเรื่องรุษณีนะครับของ นางสาว เอ่อวาดวาดโดยนางสาววัชราพรสิมยานะครับ และนี่ก็เป็นเอ่อ เรื่องจาก จากหนังสือเรื่องหัวใจแปลงร่างนะครับ ครับทั้งหมด นี้เป็นหนังสือที่พวกเราจัดกิจกรรม มาในระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ซึ่งก็ได้มาจาก ผู้ปกครองบริจาคมา สิบสี่ เล่มนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียน เอ่อให้ มาอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้ ตรวจภายในนะครับจากคุณ นิ้วกลม ครับและที่เห็นอยู่นี้ก็คือเอ่อเป็นผลงานของน้องๆนะครับที่ได้มาทำกิจกรรมรักการอ่าน นี่ก็เป็นรายชื่อรายชื่อนะครับของ น้องๆที่มาทำกิจกรรมในแต่ละวันนะครับ โอ้ไอวันนี้สูงถึง เก้าสิบเอ็ด คนเลยครับ วันไหนเนี่ย วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สงสัยเราจะจัดกิจกรรมที่ในหมู่บ้านนะครับ และนี่ก็เป็น สมุดบันทึกการอ่านของน้องๆนะครับ ที่น้องๆได้นำหนังสือออกไปอ่าน ได้ยืมหนังสือออกไปอ่านที่บ้าน แล้วก็ทำเป็นบันทึกการอ่านนะครับ สวัสดีครับ นี่คือ เอ่อหุ่นกระบอกของพวกเรานะครับ ที่พวกเราได้นำมาทำกิจกรรมนะครับ มาเล่นละคร มาสร้างบรรยากาศสีสันในการอ่านของพวกเรานะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ ห้า ตัวด้วยกัน นี่ตัวแรกเลย สาวสวยของเรา นะครับ
นี่นะครับเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับ ตัวสำคัญของเรื่องคือพระเจ้าตาครับ เป็นตัวที่สั่งสอนนะครับเด็กๆนะครับ โดยหุ่นนี้นะครับพวกเราใช้ในการเป็น สื่อการอ่านนะครับ ให้กับน้องๆให้น้องๆได้ลองไปหัดเล่น แล้วก็อ่านหนังสือประกอบมาเล่านิทานให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ฟังครับ